แหมแกโดนกินแน่เออผู้ใดวะ หัวคองมาเร็วโอ้ชุบมันดีเตะไปหนึ่งที เออฟันกู นี่มานี่ มองเอามันนี่ไม่ให้ของกู มาเด้อ เราจะสู้มามาเด้อเออแอบจ้าเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนฉันได้เนื้อแล้ววะแต่ โอ้เพื่อนมึงจะกินลิงก็ไม่บอกกูเลยเนาะ เฮ้ยกูไม่ได้จะกินลิง แต่กูจะกินมันนะสิ กล้องข้างๆโอ้ ว้าเฮ้ยมึงหยุดเลยนี่กัดแขนอู้มึง กูศูนย์ กูศูนย์แล้วกูศูนย์แล้วกูศูนย์แล้วเด้อืมสูกูศูนย์แล้วเด้เฮ้ยมึงศูนย์แล้วเป็นยังล่ะกูมีสองรุมหนึ่งเนี่ยเมียนแล้ว สองรุมหนึ่งมึงโง่กูสลาดเนี่ย มา มาผู้ใดเขามามึงตาย ผู้ใดเขามามึงตายเข้าใจบ่เฮ้อนี่ นี่ตลบหลังแมงเออแมงเออแมงเอ้ยเต็มปากกูเลยแมง นี่มึงมีจักโตกันแน่วะเนี่ยเว้ยเออ มาแล้วเออแมงเออตีนดันกูแมงโอ้มีตรงสามตัวมึง มึงมึงมามึงเอามานี่กูซีกินบ่ให้กิน ออกไปจากเลือกกู นี่ลบได้นี่ลบลบ ชึบชึบเกือบตายเกือบตายเกือบตาย มึงมึงมึงเด้อมึงมึงเด้อมึงมึงเด้อมึงมึงมึงเด้อมึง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  เออเออ แขนแขนกูนี่ มึงหยุดเลยแขนกูสิขาดอยู่แล้วมึงสองโตนี่แหละ นี่มันนี่เอาตีนจับแมงเลย เฮ้ยออกไป เออแมงโมซอยกูนะ กูแขนสั่นใส่ตีนนี่มึง มึง เดี๋ยวนี่กัดแมง กูเป็นลิงแต่กูกัดได้คือกันดิ โอ้ยมึงสิกัดหาพ่อมึงตี มึงโอ้แมงเอ้ยมานี่เอาตีนจับอีกข้างนึง กัดแขนกูหับพ่อมึงเตะซอยเนี่ย เออหมูซอยกูเนี่ยหมู เออซอยมาได้แขนกูสั่น มึง กูขึ้นมึงมานี่มึงมึงมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันแม่งอย่าจับกูตกลงไปนะบักห้าขวบแม่มึงมานี่เลย บอกกูบ่ไปกูบ่ไปมึงต้องมานำกู กูบ่ไป มึงต้องมาบ่ เออแม่งเอ้ยกระแทก สวยเนี่ย เอ้ย แม่งเอ้ยติดรถ โอ้ยเออนี่มึงมึงนี่มึงเด้อมึง มึงมาสู่กันบ่วะ มึง นี่ต่อยหน้าไปหนึ่งที่อัปเปอร์คัต สวัสดีจ้าอาหารมื้อ อาหารมื้อนี้ อืมยังเหลืออีกตัวบ่มันยังบ่ตายกูยังบ่ตายกูกลายเป็นจระเข้ที่ติดอยู่บนเถาวัลย์ มานี่ อืมกัดบ่หวนนี่มึงอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวกูไปตีอีกตัวก่อน มา นี่กูกัดคือกัดบ่ถือกว่ะ มึงบ่ฮู้จักเถาวัลย์นี่บ่นี่มันคือกัดบ่ถือกว่ะ มาให้กูกัด มานี่หยุดเลยมึงอืมกูเกือบกัดถือกแล้วแท้ๆบักฮาลิง นี่เอ้าลงไปน้ำกันกูบ่ลง เออ มึงสีลงดีๆหรือมึงสีลงด้วยน้ำตา ซอยแน่มัวมัวขากันไกลกู ปากกู ปากกูสิหักแล้วซอยแน่ ซอยแน่เออปากกูเออแม่งเอ้ยเต็มปาก นี่มันติดอยู่หน้ากูแม่นบ่กูสิงาบให้เบิดเลย มาให้กูแดก กูบ่ให้มึงแดกนี่กูบ่ให้มึงไป มาให้กูแดกมาให้กูแดก มาเนี่ยมานี่ มาเนี่ยให้กูกัดซะดีๆน้องสาวโอ้ยแม่เอ้ยใจยังขึ้นเออเออเออ เออมึงนี่มึง มาให้กูขา มา เฮ้ยกูลุกบ่ได้ขากูแขนขากูสั่น มึง มามาให้กูกินซะดีๆเออ มาให้กูกินมึงเหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว นี่เหลืออยู่ตัวเดียวบัดพอมึงตี เอาลงมูกูดิหมูมึงตายไปตั้งเดือนแล้ว เอาบ่เมียน มึงมึง อืมมาสู้กันบ่ได้ถ้ามึงสิสู้ก็มา มา มาแม่ เข้ามาแม่ อืม มึง มึงสิได้ไปสวรรค์คือหมู่มึงแน่นอน ไม่ มึงมึงนั่นล่ะสิสิได้ไปสวรรค์ มึงนั่นล่ะมาเดี๋ยวมึงก็ได้ตายคือหมู่มึง นั่นสติฮึมา นี่กัดปากแม่งนี่มาเลยเขามานี่กัดลิ้นหาพองดินี่เออเตะแม่งนี่ไม่มึงมึงนะมึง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 หยุดเด้อมึงเออนี่มาสู้กัน มากูสิจับปากมึงงัดขึ้นกูสิจับมึงออกไปหยุดหามเออนี่อัปเปอร์คัตกูสิต่อยมึงกูสิฉีกปากมึงให้ขาด เฮ้ยมาดิมึงมาเลยนี่กูต่อยมันอยู่นิ่งๆบักแค่ป่ามึงบอกกูบอก